รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนด การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับผมโอ๊ตกุลชาติหรูวัฒนะกับรายการ Motorsport Pushing the Limit ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 เช่นเดิมครับ รายการของเราในวันนี้ครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปร่วมพูดคุยกับพวกเขาทีม Toyota Gazoo Racing Team Thailand ครับ พวกเขาจะมาเล่าถึงประสบการณ์ความประทับใจที่ได้มาจากการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ มาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังไปด้วยกัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปพูดคุยกับพวกเขากันเลยครับ และท่านแรกที่เราจะมาร่วมพูดคุยด้วยถึงความประทับใจในการแข่งขันกีฬารถยนต์ หรือว่ากีฬา Motorsport ครับ คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากผู้อำนวยการทีม Toyota Gazoo Racing Team Thailand คุณสุทธิพงศ์สมิทชาติ หรือว่าพี่อัดครับ พี่อัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อัดครับ ผมทราบมาว่าพี่อัดแข่งขันรถมาอย่างยาวนานมาก แต่อยากจะให้พี่อัดหยิบยกเรื่องราวที่ประทับใจของการแข่งขันมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันหน่อยครับ
คือถ้าประทับใจจริงๆแล้วแข่งรถได้ไปอยู่ในรถแข่งเราก็ประทับใจแล้วนะคือได้ไปขับไปอะไรอย่างนี้ก็ประทับใจแล้วมันก็ ทุกรายการที่เราแข่ง
ครับ
ผมคิดว่าเรา ต้องชอบมันอะแต่คือจะต้องสนุกไปกับมันไงคือไม่ต้องย้อนไปไกลเอาเร็วๆนี้ก็คือที่นิวเบิร์กริงที่เราชนะมาเมื่อ ปีที่แล้วกับปีนี้
ครับ
นะเราก็ได้แชมป์กลับมาทีมได้แชมป์กลับมา
นั่นก็คือการแข่งขัน
ตรงนั้นก็เป็น
24 ชั่วโมง
ใช่ครับชนะปีแรกเนี่ยเราใช้เวลา7ปีในการ ศึกษาข้อมูลหาข้อมูลในการเซตรถในการปรับทีม นักแข่งมีประสบการณ์ในสนามนั้นแล้วทุกคน มารวมกันแล้วสามารถทำให้ได้แชมป์เมื่อปีที่แล้ว
ครับ
แล้วมาในจากผลที่เราได้แชมป์ปีที่แล้วเนี่ยเราก็พยายาม ทำต่อเนื่องเรารู้แล้วว่าเราต้องเตรียมอะไรเราต้องทำทีมยังไงทำรถยังไง
ครับ
ไป ป้องกันแชมป์ในปีนี้แล้วเราก็ได้แชมป์กลับมา
พี่อาจกำลังจะบอกว่าแชมป์ครั้งแรกที่ได้ที่นูเบิร์กริงก็คือปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
2020 แต่พี่อาจบอกว่าใช้เวลา
ใช่
7 ปี
7 ปี
นั่นก็คือตั้งแต่ 2013 สิครับ
2013 เราเริ่มไปปีแรกนะเราเริ่มไปปีแรกเราก็ใช้ เอาติดไป1คัน
ครับ
เราส่งรถไปเนี่ยเราไม่รู้เรามีอุปสรรคอะไรบ้าง ทีมงานทางนู้นการสมัครการตรวจสภาพรถอาหารการกินความเป็นอยู่ทางนู้นเราไม่รู้เลย
มันเราไม่มีประสบการณ์ไม่รู้
คือจะรู้ก็คือเราต้องไป
ไปลองดู
ด้วยตัวเอง เวลาเราไปแข่งในปีแรกเราจะมีปัญหาออกมาเยอะแยะเลยว่าโอเคปีหน้าเราต้องเตรียมอย่างนี้อย่างนี้ มาคันเดียวไม่ได้ละก็ต้อง มา2คัน ก็ในปี
ทำไมต้องไป2 คัน
คือสมมุติเราเตรียมเงินเราเตรียมงานทั้งหมดเนี่ย
รถ
ไปเลยทุ่มไปเลยกับคันนี้แล้วรถเป็นอะไรขึ้นมา
จบ
จบก็เลยต้องเตรียมไป2คัน
แสดงว่าปีที่2คราวนี้ก็เตรียมแล้ว
เตรียมไป2คันแต่การที่ไป2คันเนี่ยเราก็รู้แล้วโอเค มันช่วยกันได้จนถึงปัจจุบันนี้ผมก็ยังใช้นักแข่งทีมเดิมอยู่เพราะทุกคนมีประสบการณ์หมดแล้ว
ครับ
รู้จักรถดีแล้วรู้จักสภาพสนามรู้จักสภาพอากาศทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเองหมดแล้ว
ครับ คือ ผมก็เห็นด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่นักแข่งคนหนึ่งจะไปวิ่งในนูเบิร์กริงแล้วทำผลงานได้ดี
ถูกต้องคือจริงๆแล้วปีที่จากปีที่แล้วก็อยากจะส่งนักแข่งขึ้นไปเพื่อจะ
โอ้โห
ทำ license เผื่อไว้ใช่ไหมเป็นนักแข่งในทีมเสริมขึ้นแต่เนื่องจากโควิดมันไปไม่ได้แล้วปีที่แล้วเนี่ยกับปีนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดเนี่ยไปที่นู่นค่อนข้างลำบาก
ครับ คือทางพี่อาจก็มี plan อยู่ที่ว่าต้องเสริมทัพละ
ใช่ฮะก็เริ่มจะทำรถเริ่มจะ ทำของเวอร์ชั่นปีหน้า
โอ้โหเตรียมของเวอร์ชั่นของปีหน้าแล้วถ้างั้นผมจะบอกได้ว่าการเป็น double แชมป์2ปีซ้อนของรายการ 24 Hours Nürburgring นั่นก็เป็นความประทับใจอย่างหนึ่งของพี่อัด
ก็ค่อนข้างประทับใจคือมันปัจจุบันที่เราทำอยู่ไงมันไม่ได้อดีตที่ผ่านมาอาจจะลืมไปแล้วเพราะมันหลายหลายปีมันก็มีประทับใจทุกครั้งนะที่เราได้แชมป์ที่เราชนะ
ครับ
แต่ล่าสุดแล้วพูดล่าสุดก็ได้เพราะปีนี้ในเมืองไทยยังไม่มีการแข่งอะไรเลย
ใช่ใช่ใช่
อันนี้แข่งจากเยอรมันกลับมา สดๆร้อนๆเรารักษาแชมป์ได้แล้วเราก็อยู่โพเดียม1กับ3ปีที่แล้ว1กับ2คือมันลุ้นกันแม้กระทั่งรอบสุดท้ายลุ้นกันถึงรอบสุดท้าย
24 ชั่วโมงนี่มาตัดสินกันที่รอบสุดท้ายไอ้
รอบสุดท้าย
7-8 นาทีสุดท้ายนี่แหละ
คู่แข่งเนี่ยมันอยู่ในรอบเดียวกับเราแล้วตามหลังเราอยู่
ครับ
มันมีอะไรที่ตื่นเต้นค่อนข้างตื่นเต้น
ก็เรียกว่าสร้างความประทับใจแต่พี่อาจรู้ไหมว่ามันไม่ใช่แค่ความประทับใจของพี่อาจหรือว่าของทีมอย่างเดียวมันกลายเป็นความประทับใจของ
ในแมตช์
ประเทศไทยเพราะว่านี่คือ ใน2คันนี้เลย นี่คือรถที่คนไทยสร้าง คนไทยขับและเป็นทีมของคนไทย
ตอนนี้ผมพูดได้เลยว่าในรายการ24 ชั่วโมงนิวเบิร์กริงเนี่ย ไม่มีใครไม่รู้จักทีมผม
นี่
ไม่มีใครไม่รู้จัก Gazoo Racing Team Thailand ทุกคนไป
อืม
คู่แข่งนี่รถเราไปถึงโหลดรถลงทุกคนมาดูรถเรา ตรวจสภาพทุกคนมาดูรถเราว่าเราทำยังไง แล้วก็เราจับจุดอะไรได้หลายอย่าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งระบบ TNGA นะครับโครงสร้าง
อืม
TNGA ซึ่งทำให้การทำรถแล้วทำให้รถเนี่ยเรา ขับง่ายแล้วเกาะถนน
ขับง่ายขึ้น อืม
แล้วก็อย่างที่รู้กันใน Nürburgring เนี่ยมันไม่ง่าย มันจะเหนื่อยมากกว่าเดิม
อืม
แล้วก็ สภาพอากาศสภาพทัศนวิสัยมันจะไม่ดี
ฉะนั้นถ้าได้รถมาช่วยมันจะผ่อนคลายความเครียดของคนขับลง
แต่เที่ยวนี้ผมยอมรับเลยว่ารถขับง่ายแล้วขับสบายไม่เหนื่อยเท่าที่ควร
อืม
แล้วก็นักแข่งและทีมแข่งทั้งหมดมันไม่ใช่ว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ทีมแข่งนักแข่งรถแข่งทีมงานทุกคน
ครับ
มันต้องประสานกันหมดมันถึงจะทำได้อย่างนี้
เอาละครับนี่ก็คือเรื่องราวของความประทับใจผมว่าไม่ใช่แค่ตัวพี่อัดแหละทุกคนที่เป็นคนไทยแล้วเราได้รับรู้ว่าเราไปสร้างชื่อเสียงให้ต่างชาติเขารู้จักประเทศไทยขอบคุณพี่อัดครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับยังมีนักแข่งท่านอื่นในสังกัดของ Toyota Gazoo Racing Team Thailand ที่รอจะมาเล่าเรื่องราวของความประทับใจในการแข่งขันให้คุณผู้ชมรับฟังกันอยู่ครับรอสักครู่ครับ กลับมาในช่วงนี้ครับหลังจากที่เราได้รับฟังเรื่องราวประทับใจจากอาโต้ไปแล้วครับจะมีนักแข่งหนึ่งท่านครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะว่านักแข่งท่านนี้นั้นโอ้โหประสบการณ์นั้นยาวนานมากๆแมทข่าวณัฐวุฒิเจริญสุขวัฒนะหรือว่าพี่วัวครับพี่วัวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่วัวครับพี่วัวเนี่ยแข่งขันมาทั้งรถจักรยานยนต์รถยนต์
ก็ถ้า เราจะนับตั้งแต่เริ่มต้นแข่งรถจักรยานยนต์มาจนถึงปีนี้เนี่ยนะครับก็ปีที่
ครับ
46 แล้วฮะ
เราวันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องราวของการแข่งขันรถยนต์ และถ้าอยากจะให้พี่วัวช่วยยกตัวอย่างสนามที่พี่วัวรู้สึกประทับใจกับมันมากที่สุดมาสักหนึ่งสนาม
ก็คงจะต้องเป็นยุคก่อนที่จะเข้ามา แข่งกับ Toyota Team นะครับตอนนั้นยังเป็นชื่อ
Toyota Team Thailand
Toyota Team Thailand อยู่นะครับ ก็มีไปแข่งต่างประเทศเนาะมีไปมาเก๊านะครับแล้วก็มีไปแข่งที่ญี่ปุ่นซึ่งจริงๆตรงนั้นเนี่ยถามว่ามันก็เป็นครั้งแรกที่ออกไปแข่งรถยนต์จริงๆต่างประเทศ
ครับ
มันก็มีความรู้สึกว่าแต่ละสนามเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราภูมิใจนะครับที่ได้ไปเจอสนามใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอสนามใหญ่ๆยาวๆอะไรแบบนี้บ้านเราเนี่ยก็จะมีอยู่แค่
ครับ
พีระเซอร์กิตที่เรารู้กันอยู่นะครับ
ในสมัยนั้น
สมัยนั้นซึ่งสนาม
ช้าง
บุรีรัมย์ยังไม่เกิดสนามช้างยังไม่เกิดนะครับตรงนั้น
จริงๆอ่ะผมมีความประทับใจส่วนตัวเรื่องหนึ่ง กับพี่วัวนั่นก็คือเหตุการณ์ที่พี่วัวเกิดอุบัติเหตุ ที่สนามพีระเซอร์กิตอย่าเพิ่งว่าผมว่าทำไมมาประทับใจว่าเราเกิดอุบัติเหตุแต่ว่าเหตุการณ์ในวันนั้นมันมีกล้องบันทึกภาพไว้ได้
ใช่ครับ
ลองเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็ถ้าจะบอกว่าเป็นเรื่องของความประทับใจผมคิดว่าความประทับใจในเรื่องของการเอาตัวรอดมากกว่าเนาะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันคอยเตือนเราอยู่เสมอว่านอกเหนือจากการที่เราต้องมีระเบียบวินัยให้กับตัวเองแล้ว
ครับ
มีการฝึกซ้อมที่ดีแล้วเราก็ต้องมีการฝึกสติสมาธิของเราด้วย
ครับ
ในวันนั้นเองเนี่ยนะครับก็ เกิดเหตุการณ์ที่บอกว่ามันผิดพลาดทางเรื่องของเทคนิคอยู่แล้วนะครับในเรื่องของตัวรถที่บอกว่าทำให้ผมเนี่ยสูญเสียการควบคุมรถแล้วก็ขึ้นไปปีนกองยางทำให้รถเนี่ย
ครับ
หงายท้อง
ล้อชี้ฟ้าเลย
ใช่ซึ่งตรงนั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่ ผมคิดว่ามันก็คงเป็นเรื่องปกตินะเราก็พยายาม protect ตัวเองแล้วว่าเอ้ยเราต้องพยายามไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บตรงนี้แต่แน่นอนว่าเรื่องของตัวรถเนี่ยมันมีความปลอดภัยอยู่แล้วล่ะนะครับไม่ว่าจะเป็น roll bar เป็น สวิตช์ตัดไฟมีถังดับเพลิงมีตะข่ายนู่นนี่นั่นนะครับก็ว่ากันไป แต่ว่าเมื่อเหตุการณ์นั้นเนี่ยพอเกิดขึ้นช่วงเสี้ยววินาทีที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับรถมันหงายท้องปุ๊บสิ่งแรกที่เห็นคือน้ำมันมันไหลออกมา
ในภาพจะเห็นว่า
ต่อหน้า
มีน้ำไหลลงมา
ใช่ใช่น้ำมันเนี่ยมันไหลออกมาเยอะมากซึ่งตรงนั้นคิดออกมาแวบแรกเลยว่าไฟไหม้แน่ นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งแรก ที่เราทำคือตัดไฟอย่างต่อมาก็คือว่าเราต้องพับพวงมาลัยละ
ไม่งั้นไม่มีพื้นที่ให้ออกไปได้
ไม่มีพื้นที่และอีกอย่างเนี่ย ในลักษณะที่ผมเนี่ยกลับหัวอยู่
ครับ
นะครับผมจะปลด belt เลยเนี่ยก็ไม่ได้และอีกอย่างนึงเนี่ย
เพราะว่าทำไมฮะ
มันถูกน้ำหนักตัวเราเองเนี่ยรั้งไว้มันปลดลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือต้องพับพวงมาลัยก่อน
อ๋อหมายถึงว่าพอหงายท้องปุ๊บตัวเราจะล้างเบลต์
รั้ง belt
มันจะแข็ง
แข็งปลดลำบากมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพับพวงมาลัยเรียบร้อยแล้วมันมีช่องแล้วนะครับ
มีสเปซ
ก็คือต่อมาเนี่ยก็ต้องปลดตะข่ายก่อนเราต้องพยายามหาช่องให้ได้ก่อนเปิดช่องหลังจากนั้นปุ๊บพอมันมีช่องแล้วเนี่ยผมก็ต้องใช้มือเนี่ยดันหลังคารถที่มันอยู่กับพื้นเนี่ยนะครับดันเพื่อให้ตัวเราเนี่ยนะครับไม่ไปเกิดแรงกด ที่ belt เสร็จแล้วก็ปลดพอปลด
อ๋อ
belt เสร็จปุ๊บก็ มุดออกมา
ไอการเอาตัวรอดตรงนี้ นอกเหนือจากการรู้ การมีสติมันต้องมีการฝึกซ้อมด้วยไหมครับ
ใช่ครับมันเป็นเรื่องของการฝึกสมาธินะครับอยู่เรื่อยๆแล้วเราก็จะทบทวนตัวเราเองว่าถ้าเวลาที่เราขึ้นรถไปแล้วเนี่ยเราจะต้องทำอะไรแล้วถ้าในกรณีที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยเราจะต้องทำอะไรคือมันต้องคิดย้อนกลับนะครับมันจะเป็น step ของมันอยู่แล้ว1 2 3 4 1 2 3 4เพราะว่าอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยช่างก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้ ทีมงานที่ช่วยเหลือนะครับหน่วยกู้ภัยเขาก็ไม่ได้ช่วยคุณอยู่ตรงนั้น
ก็ยังต้องใช้เวลาในการเดินทางมาถึง
ยังต้องใช้เวลาถูกไหมครับว่าจากที่เขาอยู่ก่อนที่จะมาถึงตรงที่จุดที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะครับตรงนั้นเพราะฉะนั้นคุณต้องช่วยเหลือตัวเอง เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับให้ได้
นี่ก็คือประสบการณ์ความประทับใจของพี่วัว แล้วก็ประสบการณ์ที่สามารถ เป็นตัวอย่างที่ดีกับนักแข่งในรุ่นใหม่ๆได้เป็นอย่างดีเลยวันนี้ต้องขอบคุณพี่วัวมากๆครับที่มาเล่าเรื่องนี้ให้กับพวกเราฟังช่วงนี้เราพักสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมากับช่วงหน้าของ
ครับ
Motorsport Pushing the Limit ครับ กลับเข้ามาในช่วงนี้ครับผมอยู่กับอีกหนึ่งนักแข่งของ Toyota Gazoo Racing Team Thailand คนนี้เรียกว่าเป็นนักแข่งหน้าหยกเลยครับคุณผู้ชมคุณต้นมานัสกุลปาลานนท์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โอ๊ต
คุณต้นครับ
ครับผม
ก่อนอื่นเลยอยากจะรู้ว่าคุณต้นแข่งขันรถยนต์มานานเป็นระยะเวลาเท่าไหร่แล้วครับ
จริงนานอยู่นะพี่ตั้งแต่ปี 2005เริ่มนะครับจนปัจจุบันก็ประมาณ
ครับ
15-16 ปี15 ปีได้ประมาณ
15 ปี
ที่ผม
ใน15 ปีที่ผ่านมาถ้าผมจะถามถึงว่าความประทับใจในการแข่งขันสนามไหนที่คุณต้นรู้สึกว่าประทับใจกับมันมากที่สุด
จริงๆการแข่งขันรถนี่ผมแข่งตั้งแต่ปีนั้นจนปัจจุบันเนี่ยไม่หยุดเลยนะทุกปีเลยมีความประทับใจต่างๆในทุกปีในแต่ละปีนะครับแต่ที่ผม
ครับ
คิดว่าประทับใจที่สุดเนี่ยอยากย้อนกลับไปนั่นคือได้แชมป์ประเทศไทยครั้งแรกนะครับเมื่อปี 2006
ครับ ครับ
ตอนนั้นน่ะผมแข่ง เขาเรียกรายการ One Make Race นะครับซึ่งตอนนั้นผมใช้รถ Yaris แล้วก็ได้แชมป์ Yaris เป็นแชมป์ประเทศไทยครั้งแรกในชีวิตด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งสนามนั้นลุ้นมากพี่ว่าเราอยู่ในอันดับ 1 2 3 อยู่แล้วนะครับซึ่งทุกคนมีความสามารถอยู่แล้ว แล้วเรากำลังจะสนามสุดท้ายเป็นตัวตัดสินที่เราได้แชมป์แล้วมันมีความกดดันอีกนะพี่
ครับ
ซึ่งความกดดันนั่นหมายความว่าที่เราได้แชมป์ One Make Race เนี่ยเราจะมีนโยบายของ Toyota ที่รับเข้ามาอยู่ในทีม Toyota แล้วก็
อืม
มีการคัดตัวไปแข่งที่ญี่ปุ่นด้วย
ครับ
นะครับซึ่ง
โอ้โห
ได้2ต่อเลยพี่
ก็คือถ้าเป็นแชมป์ในรุ่นของ Toyota Yaris One Make Race
ครับ
คุณจะได้เข้า Toyota Team Thailand หรือว่า
ครับ
Toyota Gazoo Racing Team Thailand ในปัจจุบัน
ใช่
นอกเหนือจากได้เข้าทีมแล้วยังได้ประสบการณ์ไปแข่งขันที่ญี่ปุ่น
ใช่ตอนนั้นเขาใช้ชื่อว่า Wits Race นะครับไปเป็น
อืม
festival ปลายปีของเขาที่รวมหลายๆภาค มาภาคละ10คันรวมมาเป็นประมาณ50คันเพื่อมาแข่ง ในปลายปีนั้น
อ๋อ เรียกได้ว่ารวบรวมเอาแชมป์ของการแข่งขัน One Make Race ในแต่ละประเทศมารวมกันที่ญี่ปุ่น
ครับ ครับ
วันนั้นไปแข่งที่สนามไหนครับ
แล้วเราก็เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งที่สนามฟูจิครับ
ฟูจิสปีดเวย์
ใช่โหตอนนั้นตื่นเต้นมากยังจำได้เลยเป็นเกมเพย์เก่าๆพี่สีบรอน
โอ้โห ครับ
ไม่น่าเพย์2มั้ง
ตอนนั้นยังไม่มี simulator
ยังไม่มีใช้มือกด
ถูกไหมยังเป็นเกมเท่านั้น
ใช่
เราก็ต้องไปศึกษาจากในเกมแล้วก็ไปแข่งจริงที่สนามฟูจิบรรยากาศการแข่งขันในวันนั้น
โอ้ จริงๆมีคนไทย2คนนะครับก็คืออันดับ1อันดับ2อันดับ2เป็นพี่โต้งเขาไปด้วยกันเนี่ยแหละครับก็เป็นความประทับใจที่ต่อเนื่องจากที่เราได้แชมป์ประเทศไทยแล้วก็ได้ไปแข่งที่ญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกก็ถือว่าเป็นสนามต่างประเทศเนาะตอนนั้นโอ้จำได้เลยว่า2องศาหนาวมาก
อืม
ฉี่นี่เป็นควันเลยพี่
ครับ
ในเอาท์ดอร์ในสนามแล้วเราก็ไปร่วมการแข่งขันเขา60คัน
อืม
ซึ่งเราก็จำสนามมาจากในเกมแล้วเราได้ซ้อมในระยะเวลาที่ไม่มากพอสมควรแต่เราก็ทำได้อันดับผมว่าก็โอเคนะครับ
ครับ คุณออกสตาร์ท
ผมออกสตาร์ททั้งหมดมีรถ50กว่าคันออกสตาร์ทที่24จำได้เลยครับจำได้แม่น
แล้วจบการแข่งขัน
ตอนระหว่างแข่งขันเราก็ขึ้นมาถึง12แต่จบจริงๆแล้วก็ตอนนั้นเราก็ยังไม่มีประสบการณ์นั่นแหละพี่หลายๆอย่างมันทำให้เราโดนไต่อันดับลงมาเรื่อยๆจนจบจริงๆแล้วที่20
อืม ฟังดูเหมือนกับว่าจริงๆแล้วคุณต้นไม่ได้ประทับใจใน เขาเรียกว่าการแข่งขันในวันนั้นๆแต่ประทับใจจุดเริ่มต้นของมันมากกว่า
ใช่ครับพี่ซึ่งเป็นการได้แชมป์ประเทศไทย Yaris One Make Race แล้วทำให้ผมเข้ามาถึงทีมไทยแลนด์จนถึงปัจจุบันนี้พี่
นั่นแหละครับก็คือความประทับใจถึงเขาเรียกว่าที่มาที่ไปที่ทำให้ต้นมานัสกุลปาลานนท์ได้ยังคงทำการแข่งขันและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมาถึงทุกวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณคุณต้นมานัสกุลปาลานนท์มากๆขอบคุณนะครับแต่ว่าผมยังมีอีกหนึ่งหนุ่มครับ
ครับ
เรามีหนุ่มหน้าหยกแล้วอีกหนึ่งคนครับหนุ่มหน้ามนกับฉายาว่าอัลฟาวูฟณัฐพงษ์ห่อทองคำหรือว่าเจ้าแมนครับ จากหนุ่มหน้าหยกครับมาถึงอีกหนึ่งหนุ่มคนนี้เป็นหนุ่มหน้ามนฉายาอัลฟาวูฟคุณแมนณัฐพงษ์ห่อทองคำคุณแมนสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โอ๊ต
คุณแมนครับ คำถามเดียวกันเลยผมอยากจะรู้ว่าคุณแมนแข่งขันรถยนต์มานานกี่ปีแล้ว
โอ้โหสำหรับผมเนี่ยผมเริ่มแข่งรถตั้งแต่อายุ9ขวบ
9 ขวบ
จนตอนนี้ผมอายุ
บอก
หลักสี่ละ
หลักสี่
เลขสี่แล้วครับ
ก็เรียกได้ว่าแข่งขันมายาวนาน
ครับผม
ถ้าผมอยากจะให้คุณแมนเล่าถึงความประทับใจหยิบยกมาสักหนึ่งสนาม
อ่ะได้ครับความประทับใจของผมเนี่ยมันเกิดขึ้นที่สนามบางแสน
บางแสนที่บ้านเรา
ใช่ครับที่บ้านเรา
คุณแข่งไปทั่วโลกแล้วนะ
ใช่ครับ
คุณแข่งญี่ปุ่นคุณแข่งเยอรมันคุณแข่งทุกที่แต่คุณประทับใจที่บางแสน
ถูกต้อง
มันเป็นยังไงครับ
คืออย่างของผมเนี่ยอาจจะไม่เหมือนของต้นเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์การแข่งขันของผมเนี่ยมันจะเกี่ยวกับพวกความรู้สึกมากกว่าอะไรเงี้ย
ความรู้สึก
ใช่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่สนามบางแสนโค้งยูเทิร์นบนเขาพี่โอ๊ต
ครับ ยูเทิร์นบนเขาที่แคบๆเลย
ใช่ครับหลังจากนั้นมาพี่โอ๊ตทางตรงยาวๆแล้วลงเนิน
ครับ
นะครับผมแล้วหักศอกขวา
ใช่
พี่โอ๊ตว่าเร็วไหม
ก่อนไปถึงแหลมแท่นตรงนั้นมาก็ต้องมีเกียร์4เกือบ 106 107 แล้ว
ครับผมแต่ว่า ที่ผ่านหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากสนามนั้นมาเนี่ยเขาก็จะมี chicane มาดักตรงกลางละระหว่างโค้งยูเทิร์น
เพื่อดักความเร็วเพราะไม่งั้นความเร็วจนมาถึงหักศอกขวามันเร็วมาก
ดักความเร็ว เร็วมากครับผม
แต่ตอนที่คุณแข่งยังไม่มี
วันนั้น ไม่มีครับ
แสดงว่ามาเต็มที่
ก็ผมว่าน่าจะมีเกือบ 200ได้นะ
ฮะ
ครับผม180 190ตรงนั้นนะครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้น
แล้วมีรถแข่งคันข้างหลังเนี่ยมาชนท้ายผมแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นช่วงซ้อมหรือว่าช่วงแข่งจริงครับผม แล้วรถผมเนี่ยอัดเข้าไปกระแทกกับ guardrail ครับ บางแสนไม่มี safety area
เบรกเพื่อชะลอความเร็วเตรียมตัวจะเลี้ยวขวาแต่ข้างหลังไม่ได้เบรก
ใช่ครับ ข้างหลังเหมือนเขาใช้ผมเบรกยังไงก็ไม่รู้ครับ
มาชนคุณแล้วคุณกระเด็นต่อหน้าตรงเลยเหรอ
<laughs> กำลังจะเลี้ยวแล้วครับผมก็กลายเป็นว่ามุมหน้าซ้ายเนี่ย
ครับ
อัดเข้าไปกับ guardrail เต็มๆเลยครับ
อัดเข้าไปกับกาดเร็ว
พี่โอ๊ตพวงมาลัยนะครับก็เกียร์ใช่ไหมครับ ปกติจะเป็นอยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้แต่พอชนเข้าไปปุ๊บ
ครับ
เกียร์ผมเนี่ยถ้าไม่มีหมวกกันน็อกนะครับ เข้าหัวผมเลยมันเด้งขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ คือรถมันเสียทรงหมดทุกอย่าง
มันโยะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงคันนั้น ตอนนั้นรถยังเป็นพวงมาลัยขวาและเกียร์ dog box อยู่ทางนี้
ใช่ครับใช่ครับ
เกียร์ขึ้นมาชนหมวกกันน็อกแล้วทำไมคุณประทับใจอ่ะ
แรงมาก คือหลังจากนั้นแน่นอนอะรถ มัน ขับไม่ได้แล้วล่ะมันต้องจอดกรรมการมาดึงรถออกไปนะครับผม
คุณสลบไหมครับ
แล้ว กรรมการมารับผมไปส่งที่หน้าปากทางพิทครับ นะครับ พอผมลงจากรถกรรมการปุ๊บ ผมเจอคุณอัด คุณ
อาโต้
ชาติครับผม มายืนรอรับผมพี่โอ๊ตครับจากปากทางพิทนะครับ ที่บางแสนเนี่ยแล้วเดินไปที่พิทของโตโยต้าเนี่ยไกลไหมครับ
ไกลไกลอยู่ไกลอยู่
ครับผมนี่แหละครับผมนึกไม่ถึงว่าคุณอัดเนี่ยจะเดินมารับผม
เขามาทำอะไรรถพังหมด
ไม่มีครับเขาเป็นห่วง คนขับของเขาว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นยังไงบ้างแล้วเขาเดินมารับผมด้วยตัวเองอะครับแล้วเดินกลับไปด้วยกัน เดินคู่กันไปเลยครับ
คุณอาจพูดอะไรบ้างไหมตอนนั้น
ก็บอกว่า เป็นอะไรไหม หมายถึงว่าตัวผมเนี่ยเป็นอะไรไหม
ครับ
บอกผมว่าผมไม่เป็นครับณตอนนั้นเนี่ยซึ่งผมเพิ่งขับกับคุณอัดได้ แรกๆเองประมาณได้ปี2ปีเองครับตอนนั้นก็จะ มีผมกับคุณอัดนะ
ครับ
ที่ขับอยู่ในทีมกัน2คนครับผมซึ่งทำให้ผม ประทับใจมากว่าเขาจะเป็นถึงระดับผู้บริหารแล้วเป็นเจ้าของทีมแล้ว แต่เขายังมีความรู้สึกความห่วงใย ของนักขับเขา
ก็เรียกได้ว่าความประทับใจของ Alpha Wolf หรือว่าน้องแมนนี่ก็คือความประทับใจที่ผู้อำนวยการทีมหรือว่าเจ้าของทีมก็คือคุณอาจนั้นให้ความใส่ใจกับนักแข่งให้ความใส่ใจกับความปลอดภัยโดยที่ไม่สนใจในเรื่องความเสียหายของตัวรถที่เกิดขึ้นทำให้ทุกวันนี้ คุณรู้สึก happy มาก
ใช่ครับ
อยู่กับทีมเหมือนกับเป็นครอบครัว
ใช่ครับ ครับผมเป็นความประทับใจที่ไม่เคยลืมเลยครับ
ไม่เคยลืมเลยครับถ้าอย่างนั้นขอบคุณคุณแมนมากๆครับที่มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังกัน
ครับ
และสำหรับรายการเราในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการเราได้อีกครั้งหนึ่งวันที่ 25 ตุลาคมครับ ผมจะนำภาพการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Motorsport 2021 สนามที่ 1 และสนามที่ 2 จากสนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน เรียกได้ว่าเป็นสนามเปิดฤดูกาลเลยครับ หลังจากที่รอคอยกันมานาน วันนี้ครับ ผมโอ๊ตกุชาติหลูวัฒนะ และรายการ Motorsport Pushing the Limit ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ